สวัสดีเพื่อนๆชาว Whatphone TV ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพร้อมกับวิธีการทำภาพ Facebook สามหกศูนย์ ที่กำลังเป็นเทรนด์ฮิตอยู่ในขณะนี้ ซึ่งวิธีการทำและแอปพลิเคชันที่ใช้นั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ และสำหรับแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ถ่ายภาพ Surround สามหกศูนย์ นะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Google Street View ค่ะ พอเข้ามาถึงตรงหน้าของแอปแล้วก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ซึ่งความจริงแล้ว Google Street View เนี่ยจะมีไว้สำหรับเช็คพื้นที่หรือดูพื้นที่ตามตรอกซอกซอยต่างๆว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ แต่ว่าเราจะใช้ตรงส่วนนี้นะคะ กดที่ปุ่มสีส้มมุมขวาล่างค่ะ ก็จะพบกับตัวคาเมราหรือกล้องถ่ายรูปนั่นเองค่ะ พอเราเข้ามาในส่วนของกล้องถ่ายรูปแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าจอพร้อมสำหรับการถ่ายภาพ สามหกศูนย์ เลยค่ะ ส่วนการเริ่มต้นการใช้งานถ่ายภาพ สามหกศูนย์ ด้วย Google Street View ก็ง่ายๆนะคะ ถ้าสังเกตก็จะเห็นว่าจะมีตัววงกลมสีส้มกับกรอบวงกลมสีขาว สิ่งที่เราต้องทำก็คือนำเจ้าวงกลมสีส้มมาไว้ในกรอบวงกลมสีขาวนั่นเองค่ะ อ่า การถ่ายภาพภาพแรกก็สำเร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการถ่ายภาพมุมขวามุมซ้าย หรือก็มุมบนมุมล่างให้ครบตาม สามหกศูนย์ นั่นเองค่ะ อันนี้คือทดสอบถ่ายภาพรอบหนึ่งก่อนนะคะ แล้วตรงนี้ตัว Google Street View ก็จะช่วยประมวลผลภาพนั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้คือลักษณะที่ Google Street View ประมวลผลภาพ สามหกศูนย์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะได้ภาพมาลง Facebook ต้องเข้าไปในที่ Setting ของ Google Street View ก่อนค่ะ และอย่าลืมเปิดตรง Save to Album on your phone หรือเปิดให้ Google Street View เซฟรูปลงในอัลบั้มหรือ Gallery ของโทรศัพท์ของคุณนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีรูปภาพนำไปลง Facebook นั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพ Surround สามหกศูนย์ ที่แสดงโดย Google Street View ค่ะ และก็ขอแจ้งไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะว่าสำหรับ Android Smartphone ที่ไม่มีเซ็นเซอร์ไจโรสโคปจะไม่สามารถถ่ายภาพ Surround สามหกศูนย์ บน Google Street View ได้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ทางคุณผู้ชมก็ต้องเช็คมือถือของคุณกันดีๆนะคะว่ามือถือของคุณนั้นมีเซ็นเซอร์ไจโรสโคปหรือเปล่าค่ะ และหลังจากที่ Google Street View นั้นทำภาพ สามหกศูนย์ ประมวลผลภาพให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ภาพก็จะเซฟลงสู่แกลเลอรี่ของโทรศัพท์ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ในแฟ้มที่ชื่อว่า Panorama นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นอาจจะมีชื่อแตกต่างกันออกไปก็ต้องดูอีกทีค่ะ ซึ่งถ้าเราเซฟภาพมาลงแกลเลอรี่นะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะภาพ Panorama ค่ะ จะยังไม่เป็นหมุนๆ แต่ว่าบางรุ่นก็จะสามารถดูภาพหมุนๆบนโทรศัพท์ได้ทันทีเลยค่ะ อันนี้สาธิตเป็นพาโนรามาก่อน อ้าวแล้วเวลาลง Facebook ล่ะจะเป็นแบบภาพ สามหกศูนย์ ไหม อันนี้ก็ลงให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ หมุนได้เลย นี่ค่ะ พลิกตัวเครื่องไปมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หรือจะใช้นิ้วลากหมุนไปมาก็ทำได้เช่นกันค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการถ่ายภาพ Surround สามหกศูนย์ ด้วย Google Street View ที่เป็นแอปพลิเคชันประจำ Android Smartphone ทุกรุ่นค่ะ พอดูวิธีกันแล้วก็ลองนำไปทำตามกันดูนะคะ เพราะว่ารับรองว่าจะต้องสนุกโดนใจกันอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปสาธิตอันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมกันอีกเช่นเคย อย่าลืม Subscribe Channel Whatphone TV นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกเทรนด์ใหม่ในแวดวง ไอ ที ค่ะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ